ครับ วันนี้เฮามาจ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษาภาษาบาลีล้านนากั๋นไว้นะครับ โดยก๋านไปศึกษาในบทสวดนะครับ ระนึกเถิงพระพุทธเจ้านะครับ วันนี้ก็เถิงต๋อนตี้ 4 แล้วนะครับ หันก่อ เฮามากอยเลยนะครับ เฮามากอยในภาษาอันบาลีล้านนานั่นน่ะ เปิ้นจะมีตั๋วซ้อนนะครับ หันก่อ ตั๋วจะซ้อนจะ หันก่อ เมื่อมีตั๋วจะซ้อนจะ ตั๋วหน้าตั๋วจะนี่จะต้องเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ หันก่อ มันถ้าบ่มีไม้กุไม้กิก็เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ตางบนนะครับ พอดีตั๋ววะนี่มีไม้กินะครับ มีไม้กิก็อ่านว่าวิทนะครับ มาวิท ตั๋วจะนี่มีไม้ก๋าเนี่ย ตั้งตวยมาเนี่ยก็อ่านว่าวิชจานะครับ บ่าเดี่ยวมันเป๋นกา เป๋นวิชาไปหมดนะครับ ในภาษาไทยนะครับ วิชานะครับ ก็อ่านวิชจาเนี่ยนะครับ มาจากกำว่าวิชจาภาษาบาลีเนี่ยนะครับ ตั๋วมะซ้อนปะ หันก่อ ตั๋วมะซ้อนปะเนี่ย หันก่อ ซ้อนเป๋นหางนะครับ อันนี้ซ้อนเป๋นหางนะครับ บางตี้เปิ้นก็จะซ้อนเป๋นปะ มาปะน้อย ปะป้อมนะครับ ปะน้อย ก็สุดแล้วแต่นะครับ จะซ้อนแบบใดก็ได้นะครับ เมื่อมีตั๋วซ้อนแล้ว ตั๋วตังหน้าตั๋วซ้อนเนี่ยจะต้องเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ ถ้าบ่มีไม้กุไม้กิไม้อย่างอื่นก็เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ตังบนนี่นะครับ อ่านว่าสัมนะครับ ตั๋วปะนี่หันก่อ เฮามาผ่อแล้วนะ มันมีตั๋วซ้อนตวยมา ตั๋วปะตังลุ่มนี่หันก่อ เมื่อมีตั๋วนะซ้อนนะนะครับ ตวยมาเนี่ยหันก่อ ตั๋วนะซ้อนนะ ตวยมาเนี่ย อันกั๋น อันตั๋ว อันก็อ่านว่า อันตั๋วนะตังบนนะครับ มันเป๋นตั๋วสะกดของตั๋วปะตังลุ่มนี่นะครับ อ่านว่าปั่นนะครับ ตั๋วนะตังลุ่มนี่หันก่อ มีไม้โก๋ควบอยู่นะครับ มีไม้โก๋ควบอยู่นะครับ หันก่อ อ่านว่าโนนะครับ สัมปันโนนะครับ หันก่อ ตั๋วไม้ก๋านะ มันอยู่ตังหลังในความจริงนะครับ มันติดกับตั๋วนา มันก็เลย ตั๋วนะนะครับ มันก็เลยก๋ายเป๋นตั๋วนา อย่างเงี้ย ตั๋วตังนาตังบนมันเป๋นตั๋วนานะ ความจริงตั๋วนะตังบนนะมันเป๋นตั๋วสะกดของตั๋วปะตังนี้นะครับ ตั๋วนะ หางนะตังลุ่มนี่มันมีไม้โก๋ควบอยู่ตรงนี้นะครับ หันก่อ ท่านสังเกตหื้อดีนะครับ อ่านว่าสัมปันโนนะครับ หันก่อ เฮามาอ่านดูลวดๆ ดูนะครับ อันตั๋วอื่น โทษที ตั๋วอื่นก็อ่านไปเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วของมันนะครับ ตั๋วประกอบไม้นะครับ ไม้ในภาษาบาลีล้านนานะ เปิ้นมีอยู่แปดตั๋วนะครับ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ นะครับ แล้วก็ตั๋วอังแถมมาตั๋วนั้นนะครับ หันก่อ อ่านไปเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วนะครับ ตั๋วจะเนี่ยหันก่อ ตั๋วจะมีไม้กะนะครับ มีไม้กะซ่อนรูปอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อ่านว่าจะนะครับ อ่านว่าจะนะครับ ตั๋วละมีไม้กะซ่อนรูปอยู่ในนี้แล้วก็อ่านว่าละนะครับ ตั๋วนะดังแมว ละนะนะครับ ก็อ่านว่า มีไม้กะซ่อนรูปอยู่เนี่ยก็อ่านว่านะนะครับ จะละนะนะครับ จะละนะ จะละละนะก็ได้นะครับ มันก็สุดแล้วแต่นะครับ มันเป๋นละนะนะครับ หันก่อ เฮาลองมาอ่านรวดๆ นะครับ วิชชาจะระณะสัมปันโนนะครับ เขียนเป๋นบาลีไทยได้อย่างใดนะครับ บาลีไทยเปิ้นก็เขียนได้อย่างอี้ หันก่อ ตั๋วจะซ้อนจะ หันก่อ ชอช้างซ้อนชอช้าง ก็เปิ้นจะมีจุดพินทุประดับไว้อย่างอี้ หันก่อ ตั๋วมะซ้อนปะ หันก่อ เปิ้นจะมีตั๋วมอม้าซ้อนปอปาเนี่ย เปิ้นจะมีจุดพินทุประดับไว้เนี่ย ตั๋วนะซ้อนนะ หันก่อ นอหนูซ้อนนอหนูเนี่ย เปิ้นจะมีจุดพินทุประดับไว้อี้ หันก่อ อันนี้คือบาลีไทยอะ เปิ้นเขียนได้อย่างอี้นะ หันก่อ วันนี้เฮาจะอ่านเป๋นกำเมืองนะครับ เฮานึกเสียว่าอันภาษาเหล่านี้คือภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ คือก๋านเทียบ เอามาจากภาษาล้านนานั่นนะ บนนะ เป๋นภาษาเทียบนะครับ อ่านว่านะครับ วิชชาจะระณะสัมปันโนนะครับ หันก่อ อ่านว่าอย่างอี้นะครับ หันก่อ ถ้าอ่านบาลีเมืองบาลีไทยบ่เข้าใจ๋นะครับ กำอ่านได้เขียนไว้หื้อในบรรทัดตี้ 3 นี่แล้วเรียบร้อยนะครับ หันก่อ อันนี้จะเป๋นเสียงกำอู้ของสำเนียงจาวไตยวนเจียงใหม่นะครับ หื้ออ่านต๋ามหลักภาษาไทยไปเลยนะครับ อ่านว่านะครับ วิชชาจะระณะสัมปันโนนะครับ หันก่อ อ่านว่าอย่างอี้นะครับ แปลว่าอย่างไรครับ แปลว่า เป๋นผู้เถิงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะนะครับ อันนี้ก็คือคำแปลนะครับ อันเขียนเป๋นภาษาบาลีจาวบ้านนะครับ ปัจจุบันได้นะ ตังลุ่มนี่นะ เขียนเป๋นบาลี ภาษาล้านนาจาวบ้านนะครับ ปัจจุบันนะครับ ก็รุ่นปัจจุบันก็คือมีไม้เหยาะไม้ซัดเรียบร้อยแล้วนะครับ หันก่อ รุ่นก่อนๆ มันบ่มีนะครับ รุ่นแรกๆ มันบ่มีไม้เหยาะไม้ซัดนะครับ รุ่นนี้เปิ้นใส่พร้อมเลยนะครับ จะผันได้หกเสียงนะครับ หันก่อ เป๋นผู้เถิงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะนะครับ วิชชาเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันก๋ายเป๋นวิชาไปแล้วนะครับ จรณะนะครับ เอามาทบทวนภาษาบาลีต๋ามกำนะครับ บาลีล้านนานะครับ หันก่อ เปิ้นเขียนอย่างอี้นะครับนะ วิชชาจะระณะสัมปันโนนะครับ มา หื้ออ่านกั๋นอย่างอี้นะครับ ไปจ้วยกั๋นเฝิกเขียนเฝิกอ่านนะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ